เธอหนีฉันทำไม
ฉันกลัวเธอ
โอ๊ยเธออย่ากลัวฉันเลย ฉันเป็นคนไม่ใช่ผี
แล้วทำไมหน้าเธอเป็นแบบนี้ล่ะ ใต้ตาคล้ำดูไม่สดใสเลย
ฉันนอนไม่หลับ ฉันนอนไม่หลับหลายคืนแล้ว
งั้นเธอเอานี่ไปทาน D-NITE ทานวันละ สอง แคปซูลก่อนนอน มีสารสกัด L-theanine ช่วยให้หลับลึกหลับสบาย นอนแค่ สี่ ชั่วโมง เหมือนได้นอน แปด ชั่วโมง และที่สำคัญช่วยเสริมสร้าง growth hormone ช่วยชะลอวัยอีกด้วย ด้วยสารสกัดเข้มข้น เป็นสูตรที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเธอเอาไปทานนะ ฉันทานแล้วหลับลึกหลับสบาย แถมหาซื้อง่ายด้วยที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา